มาเด้อค่ะไปเด้อพี่น้อง รอบสองค่ะ รอบสองในการกวดหมองเนาะค่ะ กวดกักดังเนี่ยพี่น้องเพราะว่า อันนี้นะคะต้องแจ้งก่อนว่าหน้าเนี่ยค่ะหน้าแหละผู้เสือดำๆนี่เด้อค่ะ เรามาเหมาอันน้องพี่มอน เหมาน้องนะคะ เหมาน้อง เหมาน้องเนี่ย แต่ว่ายังไม่ได้สูบคือเหมานี่ก็คือว่ามันมาลากเอาซื้อๆนะคะสูบจนเกลี้ยงเลยเด้อเนี่ยค่ะ พี่น้อง อันนี้บ้านพี่มอนเนาะค่ะ ช่องครัวชัวแน่เนาะค่ะ ครัวชัวแน่สะเสริมกันเลยมา พาในหูดำมาซอยทีมงานของหน้านี่ละ เนี่ย เหมาหมดน้องนี่เลยไหนค่ะน้องสามไรตอนแรกว่าจะเปิดเป็นบัตรเนาะค่ะแต่ว่ากะเอียงล่ะบัดนี้ก็เลยว่า ไอ้พาพี่น้องกันกวดเอาดีกว่า เราสิเหมาเองขายเองเนาะค่ะ ขายแม่ค้าเอง หรือว่าพี่น้องอยากได้ก็ลองมาติดต่อไว้ก็ได้ค่ะ พวกปลานิ้นปลานวลจันทร์ เป็นบ่อธรรมชาติเด้อค่ะ เอ้ยเลี้ยงแบบธรรมชาติเนาะ
เอื้อนหยัง
เป็นปลาบ่อเป็นปลาบึกไง พูดนะปลาบึกใส่สี่สิบโลขึ้นมีเด้อค่ะ พี่น้อง สนใจก็สามารถทักเขามาได้ค่ะ <laughs> เรื่องราคาก็ inbox มาเด้อ แล้วกับปลานวลจันทร์ ปลากระโห้ปลาอีหยังก็เรื่องๆหั่นน่ะปลาเอิญบ่
เอื้อนปานไหน
ปลาเอิญปลาหางแดงๆหั่นกับปลาคัง ปลากดคัง พูน่ะพูน่ะเริ่มเต้นเลยดิเนี่ย เนี่ยค่ะ พูน่ะ
มันบางรักกันไปพุ่นฮะ
บอนี่เนาะค่ะหาเบิ่งกันว่าหน้าเราสิได้กำไรบอเนาะค่ะ หรือว่าจังใดเนาะค่ะเจ้าของสระเพิ่นก็เบิ่งอยู่นำกันนี่ล่ะเบิ่งป่าด้วยบ่เนี่ย รุ่นขนขับเรือนี่ล่ะ <laughs> พูน่ะพี่น้องสนใจ inbox มาแล้วเด้อนี่เด้ออยากได้ปลาบึกไงค่ะ โอ้ยแหละ ไงก็เจ้าอีก <laughs> โอ้ยลอยโหลได้บ่น่ะ อู้เอาไม่ดูเจ้ายกขึ้นอีกอยู่บ่า เอาอย่าไปใกล้ๆอ้วนฮะ เนี่ยรุ่นเนี่ยประมาณแปดตัวแล้วพี่น้อง เอ๊ะจังใดค่อยสิลากหมองได้ค่ะมึงดูปุ่นน่ะ โอ้ ตายตายตายปลากินคนคนกินปลา ปุ่นน่ะปุ่นน่ะ
เรียกครูมันนะมันครูมัน
เอาเบิ้งเบิ้งไปหางนี่กันเด้อโอ้ เขาเคยเห็นแตะป่าสลามอยู่ในทะเลเนาะ เบิ้งแต่อยู่ในคลิปบ่ะพี่น้องมาเจอของแท้แล้ว บ่พลาดแน่นอนบ่พลาดแน่นอน มามาไม่ค่าตลาดก็ได้ค่ะ ห่วนเจ้าของน้องก็ได้ค่ะ เปลี่ยนสุดนะค่ะเปลี่ยนสุด <laughs> พี่หมอนค่ะครัวชัวแน่เนาะค่ะ พี่น้อง มื้อนี้ถามมาเบิ้งพี่หมอนจะเอาเมนูอย่างแซ่บๆให้พี่น้องทานติดตามได้ในช่องเลยเด้อค่ะ เออ นึกว่าสิจุตับปลาหวานๆ เอาละค่ะเพิ่นตีล้อมละอ้วนเฮาไล่ตะขอกนี่ซะบ่เพิ่นคือกวดไปหางนั่นเถอะคือมาไล่หางนี่
บ่เพิ่นอยู่อ้อมพุ่นนี่
หั่นล่ะ
เออหมู่นั่นบ่เป็นหยังน้ำหมู่หรอกคัน
พูดน่ะพี่น้องมึงด้วย โอ้สิบกว่าปีเลยเด้อเนี่ยพี่มอนเราปล่อยลงนี่ปล่อยสารพัดแนว ปลาน้ำโขงไว้แล้วเราไปซื้อเพิ่นมาแล้วก็มาถิ่มไว้นี่ ตอนนี้ เราก็ซื้อปลาคืนประมาณสองหมื่น <laughs> ขายปลาอยู่เออขายหนองอยู่เด้อแต่ว่าพอขายปลาแล้วว่าเราซื้อปลาคืนได้สองหมื่นแล้วพี่น้อง ขายตะหนองขายตะสะมาขายปลาค่ะ คุณน่ะไปเฮาไปหาเพิ่นปลาอ้วนไปเบิ่งใกล้ๆเด้อว่าแม่นรีบหัวพ่อตานั่นละบ่ ไปค่ะไปเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง น้ำซ้ำนั่นบ่น่ะ แม่นบ่อ้วนน้ำซ้ำนั่นบ่ อันนั้นเป็นการไล่ตีนเด้อค่ะไล่ตีนด่าง ไล่ตีนด่างปะเทือมันของกับมันฟูเนาะ แปลว่าลูกแหก็ต้องนักในด่างอันนี้นะ ลูกแหก็ต้องนักแน่ เอา มา ก็คือสิได้อยู่อันสะนี่โดนนี้อยู่ดอกหน้าคิดว่านะสูบออกกวดไปสูบไปกวดมา หาเงินอันยังก็ ขายให้แต่พี่หมอนก็พอละ <laughs> เดี๋ยวได้ปลาเอิญรอบนี้แล้วเหมาเมิดอีก
งมหอยนะ
มีหอยปะ อันเดี๋ยวพ่อตาไม่ขึ้นยังไม่เห็นหอย
งมหอยจูบ
พ่อตาว่าคันนั้นมีหอยนะมันติดด่างแล้ว อืมบ้านพี่หมอนน่ะเนาะกว้าง ไม่ได้ถามแล้วว่าเนื้อที่เท่าใด น่าจะสิบไร่บ่อยู่ดอก ปริมาณพื้นที่ มีหมดผลไม้ผลไม้ต้นนี้อย่างสะดอกต้นมะม่วงบ่เนี่ย แล้วปลูกต้น บ่ได้ อันบ้านพี่หมอมีเห็ดปวกพร้อม เอาลากไปเนี่ยพี่น้องพูดอ่ะเห็นปะ ลากอ้อมสะโอ้ พูนพูนพูนพูดจิกตีนกับจิกตีนอ๋อเต้นแล้วเต้นแล้ว อ๋อ พูดอ่ะพ่อตาแถงเต้นดงออกมาพูดอ่ะ ปลาไปตะเบิ้งปลานวลจันทร์ปลานิ้นหลายเด้อพี่น้องเด้อ ปลานิ้นกันหลายปลานวลจันทร์ละกะ
เอาคอยดึงนี่นี่เด้ คอยดึงหัวควง
โอ้ เออเฉพาะมันโดนเนาะรอบนึงก็บ่แม่นถึกๆ พูดน่ะ โอ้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 สาหน่วยใหญ่กระดอกกระเดือไปตะเลียงป่าใหญ่อีหลีพี่น้อง สาพี่หมอนค่ะ อืม
เพราะว่า ลูกมันลอย
ช่วยด้วยค่ะ พายเรือไม่เป็นค่ะ
ฟังก็เขาฟังเอาลูกบ้านน่ะ
อ่าพี่น้องเบิ้งค่ะ สาวเสิร์ฟก็มีความสามารถเด้อค่ะ ใส่ขาถ่ายคลิปอู้อุ้ยปลาอะไรซูนเรือใหญ่มาก ไปไป เออ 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 ไป ไป ห้องไม่อ้วน เออ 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 อ้า ตาย บอกเลยว่าเก่งจริงบอกเลยมาไต่เต้นเขาเฮียพี่
พี่น้อง
โอ้บังดูบังเนี่ยบังดูบังเนี่ย
มันกำลังกวดป่าอยู่เนี่ยครับ
ปลาบึกเดี๋ยวพาพี่
แมน
พี่มอนเดี๋ยวไปยกปลาบึกให้เด้อ
เออมีผมมีผมบึกบึกบึกนะ
เดี๋ยวยกปลาบึกให้เบิ้งเก้าโตมิตรโตละห้าสิบโล
ใส่ใส่เลยว่ะ
พูดอ่ะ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 
ว่ามันไผ่
อ่ะบึดจำบึดบึดจำบึดปลากระโดดออกแล้วปตา บึดจำบึดบึดจำบึด
เนี่ยอ่ะ
อ้า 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 ปลาแรดค่ะ
ไปแล้ว เออ
โอ้
ป่ามีตัวยังไงได้พี่น้องเด้อนี่ This is my house my home
เต้นดีโอ้ สิบก็ปีแล้วบัง สิบก็ปีพุ่นนี่นี่
โจแก ครับ อันนี้อยู่อ่า my pond fish
ทางนี้บ่ต้องต้องมันนะปล่อยมันเลยเอาข้างเดียวขึ้นเลย
ตีนมันยาน ตีนฟังนี่มันยานดึงให้มันตึงก่อน
ว้าว้า
มันกำลังลากออกรอบสอง
อ่ะเบิ้งค่ะ อ่ะเบิ้งรอบสองแล้วเนี่ย
ป่ามันป่ามันกระโดดออก
กันนะนะ
เอามาเบิ้งป่าเต้นค่ะ
ฮะ
ป่าจีนเต้นดีดี
ก็เลยว่าบอกบอกให้น้องหยุดว่าเอาไฟมานำเออมาแรง
ไอ้แม่มาแล้วอ่ะเมีย
คือมาแรงเขาได้เห็ดคลิปเพียงต่อเนาะ
เอ๊ะหมอนมารับ
<laughs> จ้า
ม่อมกันนะม่อมจะเสริมมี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 วอดก้าอยู่ตู้เย็นมัน
อ๋อ ตายขอย่านนี่ปะเนี่ยคุณ
ได้ได้บึก
อ๋อป่ายังมาหลายได้เนี่ยค่ะโจโกเจเกอยู่เรื่องอยู่เรื่องโคกเนี่ย
พอไง
มาพี่น้องใกล้ละใกล้ละใกล้ละ นี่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 โอ้ยแคบเขาแคบเขาอย่าเต้นเด้อลูกเด้อนั่น
เด้งเด้งเด้ง
ปานบอกว่าเต้นเนาะ
น้ำใส่โทรศัพท์
อู้
บอมลุกขึ้น
โทรศัพท์ฮ้อนบ่พี่หมอ
โทรศัพท์พอน
เอาใส่น้ำก็ได้บ่
เปิดแช่ มันกันน้ำจ้ะ
อาบน้ำให้โทรศัพท์ก็มี
รุ่นกันน้ำด้วยเนี่ย มันห่อนพวด
อืมพ่อตาระวัง
โอ้เป็นอันรอบรอบสองมันจังตัวน้อยตั้วนี้
อู อู้
รอบแรกหลายขึ้นนี่
โอ้ตัวว่างย้อยไงมันออกแม่
แม่นปลาปลาปลา ตะโห
มันดักละ
มาเด้อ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 
มาเด้อค่ะ
โอ้ป่าใหญ่ป่าใหญ่
โอ้ป่าใหญ่ตันปตาตอนนั้น
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เพื่อจะไปกินมันเต้น
ไกลแล้วแล้วไปเฮาขึ้นไปเบิ้งถึงพุ่นเพิ่นจะขึ้นแล้ว
มาเด้อเร็วเร็ว
บอกให้อยู่นะ
อ๋ออ๋อดีดีดีให้เต้นขึ้นมาทางนี่ อู้
ไกลละไกลละรอบสองพี่น้อง
อู้ อู้
ตัวใหญ่เฮีย นี่
ปลาบึกก็มี
เออมี
เห็นแล้วขางเหลืองๆ
เป็นบาเป็นบา
อือ อ๋อ อ๋ออ๋อ
นี่
ดึงป้อม
อ๋ออ๋อ
ป่า
อ๋อ
อ่ะแบบนึง
โยนแบบเอาพี่มาจะลงบ่า
ป่า
ปลาขังแดงจึงครึ่ง
โอ้เออหางแดงกันบ้านนี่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 บ้า
อย่าดึงหลายอย่าดึงหลายดังมันสิแตก
โอ้
หลายครับ
พี่น้องเราเสริมว่ารอบนี้กับว่าต่ำก็ร้อยเด้อนี่
แมน
เนาะ
คันรอบสองเนี่ยเต้นออกจากมาไหลเนี่ย
รอบว่างานสามร้อยโล รอบนี้ประมาณสอง
แมน ปลาขับของอู้ปลาขับของหลายแท้
ปลาขับของไล่ไหล อืมมันเพเร็วปลาขับของน่ะ
เอาเนี่ยมาใส่แล้วมัน
แรงดีแรงดี
โอ้ปลากระโห้รอบนี้นะ อืม
ไป
รอบที่สองมาดีเลย
เออแต่ว่าเพิ่นบ่ติดเอ้ยออกตัวนึงเนาะปลากระโห้น่ะที่จริงจะได้สามบ่เด้อน่ะ
อ๋อพี่หน้าปลาน่ะ
โอ้กูเหมือนตัวไง
ปลาไหลครับพี่น้อง
โอ้ พี่หมอนตัวใหญ่
โอ้ยเงี้ยเงี้ยเงี้ย
เมื่อกี้น้ำบวก
โอ
ปลาตัวใหญ่
้
งามเนาะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไฮไลท์เลยนี่
หาพ่ออะไรบ้าง
บ่มีแล้วก็หู้งานนี้จับจับจับเรือไปก่อน
โอ้
ปลางามเนาะ
นี่นะปลากระโห้ตัวนี้นะเนี่ย
เออเยี่ยม
เห็นว่าดำๆเนี่ยคุณน่ะ
อ๋อ
คุณน่ะ
โอ้
อ๋อ
โอ้
อ๋อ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 
โอ้ โอ้โอ้เงี้ยเงี้ยโอ้โอ้
โอ้
ครับตัวใหญ่มาก
โอ้ยพี่น้อง
ไงพี่น้อง
ตกใจ ตกใจปลาไม่มีกระลายด้วยนะ
ครับครับ ครับ
อุ้มอุ้มอุ้ม
โอ้ยแหก
<laughs> อืม
เอาเรือมาลูกเอาเรือมาเร็ว
เราว่างานโยนโทรศัพท์ลงเด้อ
เออ
ตกใจตื่นตื่น
ใครอยู่โทรศัพท์กันน้ำได้อยู่
ตกใจตีโอ้ปลายังน่ะปลายังน่ะปลายังน่ะ
อันนี้กันน้ำบอก
ปลาจีน
ปลาจีน
เอียงมันไหลอู้
อันนั้นปลาจีน แต่ไฮไลท์รอบนี้ก็น่าจะเป็นปลากระโห้ใหญ่ สิบ
ปลาห่อเป็นไง
โอ้ปาก
ปลากระโห้เป็นยังสี่ค่ะ
โอ้ยิงตัวนี้ เฮ้ยยิงตัวนี้
โอ้
ใส่ใส่ปลา
โอ้ลงห้อง
ห้องรถห้อง
ตายพี่น้อง
ตัวนี้ตัวนี้
รถ
ปล่อยไว้นะ
โอ้
มือจะสาคนละ
อู้ปลานิ่นน่ะน่ารักเนาะ
โอ้
เว้ยจับปลาเขาอยู่
ว้าวปลายังสีชมพูน่ะ
โอ้ เดี๋ยวพาไปเบิ้งป่านี่นี่นี่อืมบามตัวนี้นะสาวโหลได้บ่นี่น่านี่นี่นี่
ใส่ใส่ใส่เอาตัวใหญ่มาดู
สามสิบโลเลยนะ
บัว
กูน่ะ
ประมาณยี่สิบบ่
อืม
บ่
หยิบบ่
ตัวน้ำไอเลหันสิประมาณสาว
โอ้
อ๋อ
ป้า
อ๋อเหียพังเหียพัง
โอ้ โอ้โอ้โอ้
พี่หมอนออกแล้วพี่หมอน
เพี่ย
ปลาบึกได้มาหนึ่ง
ปลาบึกวะน่ะ
แมน
แม่น
พุ่นสุมยังไงเดี๋ยวสัมภาษณ์ไปยกเบิ้งพุ่นเออเห็นบ่
ตัวนึงนะ
ใส่เสือกไปพุ่นพุ่นอ่ะ
ตัวนึงเอาอีกตัวนึงวัน
ป้า
อ๋อ
อ๋ออีพ่ออีแม่ จ้ะปล่อยปล่อย
โอ้
แล้วฟังปล่อยแล้ว
ทอคนมาเหมาปะเนี่ย
เบี้ย
บ่แม่นทอคนเลี้ยงที่ทอคนมาเหมา
พี่หมอนพี่หมอนเอาขึ้นแล้ว
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
เอาขึ้นเอาขึ้นโอ้โหสองตัวมันสั่ง
คอยว่านะอัน
เบี้ยเอาสีมาสั่งไว้น่ะ
พี่หมอนซื้อป่าเบิดสามหมื่นละ เจ้าของหนองซื้อป่าเบิดสามหมื่นละค่ะ
โอ้มันเลี้ยงจังเลยเนาะเหลือแต่หัวก็มีพุ่น ตาย เอาสีมาสั่งปากกระโหไปต้องสายนี่มา
เออเออเอาจริงเอาจริงมาเนี่ย
มันจะตายแล้ว
อืม
โอ้ป่าทับทิมมองซื้อมาว่า
ปลาทับทิม
เออซื้อว่าหั่นล่ะบาง
แมนแมนแมน
จากจากเดือนนี้มันแดงยังเรียกป่าพี่มัน
อ๋อเพิ่งปล่อยบ่พี่หมอน
สั่งไปเลย
แมน
ปลาทับทิม
ยังบ่ฮอดปีเลย
ปลาทับทิมคล้ายๆปลานิล
ปานิน
นี่เจ้าของสา
นี่ครับ
อันนี้เจ้าของบอ
เจ้าของบ่อค่ะ
เจ้าของบ่อซื้อป่าขึ้น
อันนี้ อันเมียเจ้าของบ่อโอ้ยบ่แม่
เอ๊ะ
เมียเจ้าของคน
ฮะ
เจ๊ด้วยนะ
ไหมอันนี้สะดอกอุ้ย
อ่าแมนเออเมียกับเสือเขียวตัว
เห็นปะตายแล้ว
เออ
อยู่ไปอยู่มาเริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
เออเริ่มละ
เริ่มไต่เต้าแล้วบัดนี้
เออ เอามาตั้งเลย
สร้างเลยเพื่อน
ตอนนี้
ป่า
ตอนนี้ขายห้าหมื่นซื้อป่าไปละสี่หมื่น
เออ
ลงเรือลงเรือลงเรือ
เสียบรรยากาศ
แต่ว่าอ่อนสอนสาพี่หมอนเนาะใหญ่ดีเนี่ย
เนาะ ป่าเราหลายเด้อ
สิบไร่กว่าปะ หมดเนี่ย
สิบสิบสิบบอลละมันจากไร
ปากกระโห
รวมหมด
สานี่จาก
บ่
ปล่อย
ไร
แม่นสาในบ้าน
ปากกระโหตกน้ำ
สาประมาณสามไร่แล้วว่ะนะ
จะไปใส่มันจะไปใส่มัน
คุณอ่ะ เห็นปะ เอ้าวงนึงนี่
อัน
มันมีสอง
อันนี้
บอมเกอะ
ตัวนึงเพิ่นเอาไปพี่มันจะปล่อยตรงนี้
ไปลงบอลนี่
อาบึกดูด้านโน้นนะคะ
ห้ากิโล
ห้าโล
ห้าโล
เอาหัวไหม เอาเอา
นะคุณอ่ะ
โอ้โหไหมแหละ
โอ้ผู้ใดจะอุ้มให้นะ
โอ้โหตัวบังใหญ่เพื่อนบันนี้นะ
ไปสิอุ้มให้นะ พี่น้อง
เอาโหตัวนึงนะ
แต่ว่าป่าสิบ่เต็มลำเรือดอกรอบนี้แต่ว่าได้ป่าใหญ่
แล้วปลาสูอะไรเป็นป่าใหญ่เด้
จ้า
เออ
มันลึงละ
เห็นว่าบนเจ้าของสานะใหญ่มันไหน เจ้าของสาใหญ่มันต้องใหญ่ตามเด้
<laughs>
โอ้
ต่อไปนี้เป็น เป็นปลาใหญ่ของคุณสมคิดเอามีปลาน้อยอยู่ในปากพร้อม อ๋อ
นี่
น่าสิเป็นหยังก็นี่พี่มอนน่าสิเป็นปลาปลาแหปลาโคกแรกกันเขาเอิ้นหยังก็ปลาน้องปลาที่เขาปล่อยที่แรกกันเนาะ
เออแมนแมนเพิ่งเพิ่งปล่อยไปได้ปี
อู้
เท่าไหร่นะ
สิบสิบแปดสิบแปดโล
สิบแปดสิบเก้าโล
อ๋อ
สิบเก้าโล
อ๋อ
อู้
ปล่อยปล่อย
โอ้มันหนักนี่สองโลเบิ่งนี่ตัวนี้น่ะ
กิ้งลง โอ้
ตัวนี้สองโลเต้
โอ้
ไปใส่เอาไปใส่
เก้าโลเดี๋ยวมึงปั่นตัวนี้มันหนักมันขายออกไง
สิบเก้าโลลงหนีที่เก้า
บ้า
เนี่ย
เอาไปไปไป
ลองซ้ำ
โอ้
กำลังใคร
ไปลงไปทำบุญเด้อไปไป
อื ม
โอ้ร้อยอังลอง
เติบโต
โอ้ คือจะดีใจนะ
ไปแล้ว
อุ้ยตัวตัวนี้หลายงาม
โอ้ไล่งามไล่งามไปปล่อยลง
โอ้
ไล่งาม
สวยมาก
เจ้าเขากวดจะไหมตัว
อ๋อ
เออ
อะไรน่ะยี่สิบ
เจ้าเขากวดจะไหม
เอาบ่เอาบ่
เอาบอลนะมัน
ฮะ
เอาเอาบ่
โอ
ขัน้เอาเอาให้เลยนี่
จากไล่งามนี่เนี่ย
เขาเอ็ดจังลูก
อ๋อ
เอา
สาวสาม
เอาสองโล
อ๋อ
สองลูก สองลูก เจ้าเขากวดจะไหม
เอาบ่
ฮะ
เอา
เอาไปเลย
โอ้มือ
อุ้มดีๆนะเอออุ้มดีๆก็อุ้มอย่างนี้นะ
โอ
เอาไป
้ อาไทยแล้วเนี่ยเนี่ยเออ
ให้รูปแล้ว
เอียงคางแน่เอียงคางปลา
ยังทางปลาตัวเออโอ้ยพี่น้อง
โอ้ มึงดูปุ่นน่ะ
เดิมลงบ่อเอาลงบ่อให้เก่าครับ
ตอนสอนพี่น้องรอบเนี่ยสองโตค่ะ
เหมาขึ้น เหมาขึ้นครับ
<laughs> เหมาคืนหมดแล้ว ไปโอ้หลายงามนี่เนาะ
ได้งามไหม
มาไป้แล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ โอ้ รอบนี้ก็ถือว่าได้สองสามเข่งแต่ว่าอย่างก็ สิลงไปคัดปลาก็นั่นสิล่ะ เอาสิไปคัดซอยอีกเส้นมาแล้วเด้ <laughs> ปลาได้จะเข่งแล้วเนี่ยมีหัวหัว
แล้วก็ได้แล้วก็ได้เลือก
อุ้ยอุ้ย ปลาตอนรอบนี้ก็ถือว่าแบบว่าป่ามันลึงแล้วเนาะ มันมุดตมก็ตาว่านะ นี่ซ้ำนี่งามพอดีป่าค่ะ
เนี่ย
พอดีสวย
ก็เอาเตรียมมาใส่เลย
ไว้ลกเต็มหมด ตากป่าป่ามันก็ มันก็กินกันแน่
ไม่ใช่ใส่
พอแล้ววะ
ตู้เดี๋ยวพุ่น
อะไรเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้กันอู้มวนพี่น้อง เสียงกันแบบว่ากรีดกราดแน่เด้อค่ะเพราะว่าตื่นเต้นอีหลี รอบเลขมาพาพี่น้องมาน่ะมันบ่ได้กรีดกราดเพราะว่าเราบ่ได้เห็นตอนลากเนาะแต่ว่ารอบนี้บะลืมบึ้มบั้มค่ะปลากระโหตัวละสาวก็โลบุน่ะซึ่งสาวเสริมก็บ่เคยเห็นเด้อพี่น้องใหญ่คักใหญ่แน่เนาะตาพี่มอนเลี้ยงไว้ตั้งแต่ต้นนะคะนั่นเด็กก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจในนี้เด้อค่ะบ่รู้ว่ามันจะกวดอีกบ่มื้อนี่เดี๋ยวคอยไปเฮ็ดแนวอยู่แนวกินแซ่บๆสู้พี่มอนกินน้ำแล้วก็ช่องครัวชัวแน่เนาะค่ะแล้วจะเฮ็ดแนวอยู่แนวกินสู้เฮากินพร้อมจะได้ก็ฝากทองไว้นี่ละมื้อเนี่ย ฝากเป็นพี่น้องเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
เบาสวัสดีครับ
เสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ